ทำไมถ่ายอะไร
อ้าวแล้วมึงมาทำไมล่ะ
<laughs> มามารอเจ้าสาวครับ
ใครเป็นเจ้าสาวอ่ะ
ตอนนี้เจ้าสาวกินหมูกระทะยังไม่เสร็จ
หาแดกเก่งนะอีเจ้าสาวเนี่ย
ใช่ครับอยากเห็น
แล้วเมียมึงเนี่ยตกลงกันแล้วยังเนี่ยว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง
อ๋อแต่งจะ
ฮะ
นี่
สวยไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ
สวยมาก
คุณยังไม่ได้ขอฉันแต่งงานเลยแต่คุณมาบอกฉันว่าสวยแล้ว
โอ้ได้กันเป็นพันครั้งไม่ต้องขอแล้วจ้า
พักกีแล้วนึงเขินน่ะ
เขินทำไมจ้า
จะไม่เขินได้ไงอ่ะใส่ชุดเจ้าสาวสวยขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อจะมีผัวหล่อขนาดนี้อุ้ยตายแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวกับเขาในชีวิตแต่ตอนนี้เนี่ยได้ใส่แล้วเราก็รู้สึกดีใจขอบคุณร้านเปาๆมากนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้
โอ้ อืม
MadamPam กับคุณวิทย์ได้มามีเพศสัมพันธ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ ใช่ครับเบื้องหน้าเนี่ยสวยงามมากดูเบื้องหลังสิครับ
พามพาม
มันจะดีเลยมึง
อ่าเป็นคู่รักกันจริงหรือเปล่า มอบหลักฐานมาดูหน่อยสิ
อ๋อ
อ่ะ
ฮะ
หอมแก้มหน่อย
อ๋อหอมแก้ม
อ่า
ตายแล้วนะ
อ้าหวานที่สุดเลยค่ะ
อายไหมที่มีฉันเป็นเมีย
ไม่อายจ้ะแต่อย่าให้จุ๊บปากนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขนตาแทงตาบอด
<laughs>
คุณแม่ ทำอะไรคะคุณแม่คะ
อ๋อพอดีปักผ้าอยู่อะค่ะไม่เคยดูเหรอหนังเรื่องสาภูสาเนี่ยขอให้มึงขอให้ ต้องปักแล้วก็ใส่มนต์คาถาเพราะว่าชุดเราเนี่ยสวยแล้วก็ปังใครใส่เนี่ยเมตตามหานิยมนี่ดูชุดที่ฉันใส่สิเท่าไหร่พูด
ตายแล้ว สองพันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามพันมีอะไรบ้างอะ
สองพันค่ะ
สองพัน
ค่ะ
มึงจะถูกไปไหนอะ
ลูกค้าแม่ทั้งนั้นแหละค่ะที่มาลูกค้าแม่ทั้งนั้นแหละมาทีไรก็
ใช่ไหม ฉันจะสาปให้เธอเสียใจมีต่างกับฉันเสียใจค่าอะไรรู้ไหมค่ารถอยู่พระสมุทรเจดีย์ถูกปะ
ลูกค้าหนูมาเช่าชุดบอกว่ามาจากแม่ MadamPam
โอ้ยคือปื้มดูสิชุดเนี่ยทั้งเซตนะคะเจ้าสาวไปเลยค่ะ
เจ้าสาว
สองพันบาท เราก็จะอยู่กับลูกสาวเจ้าของร้านซึ่งเป็นร้านที่ถูกที่สุดและแม่ๆของเราเนี่ยเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะอยู่ไกลแค่ไหนก็แวะมาชุดสามร้อย
ขอบคุณมาก
สองร้อยห้าร้อย
ค่ะ
พันหนึ่ง สองพันนั่นก็คือแม่ขี้เหนียวนั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ราคาถูกแล้วคุณภาพล่ะคะ
อ่าดูสิคะ
อ่ะดูกูใส่สวยปะล่ะ อ่ะดูว่าไม่ได้นะจ๊ะปากทั้งตัวนะจ๊ะสองพันเนี่ย
ดูค่ะ งาน ปากค่ะ
ปังไม่ไหว น้องตั๊กขาร้านอยู่ไหนคะ
คุณแม่ขาเทปที่แล้วเราอยู่ซอยหมอบางตอนนี้ย้ายมาอยู่หน้าหมู่
อ่า ซอยบาง
ว้าว แหม อยู่หมู่บ้านชนาการค่ะ เข้าไม่ยากแล้วแม่ แม่เข้ามาจากสามแยกพระสมุทรเจดีย์เลี้ยวขวาเข้าทางป้อมพระจุลไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
อ่า ไปถ้าไปสามแยกคอกวัวไม่เจอนะคะ
ค่ะ
อ่าอยู่ที่พระสมุทรเจดี
ก็อย่าเหมือนแม่แล้วกันนะคะร้านอยู่ข้างหน้าแต่แม่เข้าไปในหมู่บ้านลูกเข้าไปหาใคร
ย์ มึงปักหมุดไกลขนาดนั้นกูว่างงอะสิ
โอ้ยป้ายหนูก็มันเริ่มมันเทิมหนูนั่งอยู่ข้างบนแม่ก็ไม่เห็น
อ้าวกูมองไม่เห็นนั่งรถเบนซ์ติดฟิล์มหนานั่งกับป๋ามานะคะชุดสวยขนาดนี้ชุดแม่ๆที่ใครก็แล้วแต่ที่ตามหาร้านนี้เขาก็มีเฮ้ยมึงจะมีครบหมดทุกอย่างไม่ได้นะอีตั๊กชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยชุดแม่เนี่ย
จ๋าแม่ ชุดนี้ก็ห้าร้อยค่ะแม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้พันหนึ่งพูดผิดพูดผิด
ห้าร้อย พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ไอตอนแรกเก็บเขาห้าร้อยพอกูมาใส่ปุ๊บสวยเกินเก็บพันหนึ่ง
สวยเกินเก็บพันแล้วแม่
อ่าพันเดียวคุณก็สวยได้คุณดูสิ
เออเออพันเดียวพันเดียว พันเดียวแม่ขารองเท้าอ c เซสซอรี่เลยมันจบนะ
อุ้ยครบหมดเลยเหรอต่างหูสร้อยคอ
ครบสิ
request ได้หมดนะคะรองทรงรอง่เท้าเนี่ยตีนเป็นเล็บขบยังใส่ได้เลยค่ะ
ใช่ใช เออ
เพราะว่าเราไปเนี่ยเราจะเจอชุดเจ้าสาวไงชุดนี้มันขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยฉันใส่แล้วฉันยังรู้สึกว่าสวยเลยอะ
ใช่ สวยสิ
ดูดีอะเออหัวขังไว้ในห้องสามวันไม่กินข้าวกะจะเอามรดกแต่กูไม่ตายไงอืมจบ
แม่น้ำหนักลงไหมเนี่ยแม่ อืม
ให้กูมารีวิวแต่ต้องให้กูตาม
จ๋าจ๋า
มาทำงานก่อนมึง
โอ้เราแขกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แขกอยู่อ่ะแต่แล้วใช่ไหม
จ๋าจ๋า
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
แม่ไปเอามาจากไหนอะ
ก็อยู่
ชุดร้านหนูเหรอ
เออเอา
ตา
<laughs> ชุดเยอะมากจนแบบว่าไม่รู้ว่านี่ชุดของใคร
แม่ มีเหรอ
มีนี่ของมึง
ตาย อุ้ยตายมีไซส์ใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ
มีใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่กูหนีบไว้นะเนี่ยแน่ดูร้านนี้เนี่ยสามารถเก็บไซส์สำหรับแม่ๆที่ว่าตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ยใส่เป็นคุณนายนายพลเลยนะ
ตาย แม่สองพันพอแล้ว
สองพันพอแล้วอุ้ยโลดช่วยคุณหญิงคุณนายมากนะเธอขาไม่ปังไม่ใช่ร้านเป่าๆนะคะ
สวย ใส่มุกหน่อยนะแม่เนาะ
โอ้ใส่มุกหน่อยอุ้ยตายแล้วนี่ขนาดกูยังไม่ใส่กูยังสวยเลยนะ
เออไม่ตายแล้ว
แต่ให้ผัวใส่แทนห้าเม็ดมึงรู้แล้วยังว่าร้านมึงมีชุดนี้ขายด้วย
โอ้ยแม่ขาก็ลูกค้าเขาบอกว่าพี่มีชุดนาคไหมตอนแรกหนูเข้าใจว่าแม่นาคเออ
ก็ไปเอาสบายสีน้ำตาลให้เขา
เออ
อ่าแล้วก็นั่งคอยอยู่ที่ท่าน้ำ
เขาบอก อืม
แดดเลียจนดำหมดแล้ว
ไม่ใช่นาคบวชพระค่ะ
สรุปที่นี่ก็มีนะคะนาคหัวล้านแบบแพรรี่ได้ไหม
มีค่ะ มันมี ได้
ได้เออ
ก็นี่ไงผ้าปิดโป๊ะ
เออพระปิดโป๊ะก็มี
ใช่จ้ะ
ทั้งเซ็ตนี้เท่าไหร่อ่ะ
พันเดียวก็พอแล้วแม่
พันเดียวถูกชิบหาย
เออ
แค่เครื่องประดับก็ไม่ได้แล้วป้อมึง
ไม่ได้
ใครก็แล้วแต่ที่ไม่มั่นใจเรื่องของไซส์นะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์วัวไซส์ควายนะคะหรือว่าไซส์ลูกแมวที่นี่มีหมดมีทุกสีเลยนะคะนี่สีส้มสีทองสีเงินอุ้ยสีเงินชุดนี้ก็สวยอะคุณโอ้ยตายแล้วสีชมพูก็มีมีทุกรูปแบบคือลองใส่ได้ไม่อั้นเจ้าของร้านคือใจดีมากราคา หนึ่งพัน บาทสำหรับแม่เจ้าสาวปังไม่ไหวอุ้ยนี่มี two-tone ด้วยคุณ สวยมาก
โอ้
ไปเช่าเนี่ยเราจะเจอแต่ของเก่าๆใช่ปะที่นี่อ่ะเน้นของเก่ากว่า อ๋อไม่ใช่ <laughs> ของใหม่เท่านั้นชุดอันไหนไม่สวยอีนี่ก็เอาโยนทิ้งหมดถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่แล้วเราไม่มีไซส์อ่ะเวลาไปลองเนี่ยหน้าหายตลอดเลยแต่ที่นี่เนี่ยมีให้พร้อมครบจริงๆเลิศค่ะ ใส่ชุดนี้ไปงานแต่งได้ไหมคะ
ได้จ้า
แล้วเจ้าสาวจะให้กูเข้างานปะ
ให้จ้าถ้าซองหนา
เอออันนี้คือเรื่องจริง <laughs> ถ้าตรงหนาทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ <laughs> ดูซิดูแลแต่แขกคนอื่นไม่ดูแลกูเลยอ่ะชุดนี้เท่าไหร่พูด
จ๋าแม่ พันเดียว
พันเดียว เปล่า
ทำไมอะแม่
เอ้า
เห็นหน้าตาแบบเนี้ยแบ๊วๆอย่างเงี้ยจริงใจนะคะ
พันเดียวก็ค่าเจ้าสาวได้มึงลงทุนเลยค่ะชุดละพันถูกชิบหายแล้วชุดที่นี่คือใหม่ไม่เก่าเลยเพราะว่าเก่าคืออะไร
อ่า
ขึ้นราหมดแล้วทิ้ง
เอา อันนั้นทิ้งไปแม่
อ่ะพันเดียวมึงถูกมึงได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้ความสะใจ
<laughs> ชอบได้ความ สะใจ <laughs> อย่าเพิ่งตายนะกูเพิ่งเริ่ม
เออ
เอออย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ใช่แม่
คุณดูสิสวยไหมล่ะประกวดมิสแกรนด์ได้เลยนะคะชาวบ้านก็ใส่เป็นชุดราตรีค่ะคุณใส่เป็นชุดลาบวชเพราะอะไรลอยแต่สวยตักคะชุดนี้เท่าไหร่คะลูก
คุณแม่คะห้าร้อยก็พอแล้วแม่
ฮะชุดนี้นะห้าร้อย
ใช่เพราะไม่ได้มีอะไรมากไม่มีอะไรมากมาย
งานปาก ฮะ เจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โหดูสิ
ดูใส่แล้วสวดทรงองค์เอวดูดีมากเลยโถเอ้ย
อุ้ยตายแล้วแม่ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
กูยังนึกในใจเลยว่ามันจะระเบิดได้ไหม
โอ้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้พอดีเนี่ยลูกปัดคือหลุดหมดเลยนะ
หลุดค่ะ
ห้าร้อยอะคุณมาเถอะค่ะร้านเป่าเป่า ไม่น่าเชื่อนะว่าเก็บเขาห้าร้อยเนี่ยเก็บตังค์ซื้อตึกนี้ได้เนี่ย
ขนลุก แม่จ๋าห้าร้อยร้อยคนเท่าไหร่คะ
จ๋า ห้าร้อยร้อยคนเท่าไหร่เออว่ะ
หรือแม่จะเอาห้าพันแล้วทีเดียวล่ะคะ
ความคิดดีฉลาดกว่ากูเยอะเด็กปลาเยอะสิไปแล้ว
เออ <laughs>
ชุดแบบนี้ใส่ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย กู confirm ได้ผัวแน่
อืม
แม่ป้ายยังไม่ได้แกะเลยแม่
ตัก อ่ะสรุปกูมาประเดิมเหรอ
ใช่แม่ไปเอามาจากขุมไหนเนี่ย
เอามาจากขุมไหนคืออีเจ้าของร้านยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนกูก็ช่างสรรหาอีนี่มึงรู้อะไรบ้างเนี่ย
เล่นเกล็ดเล่นไล่สีอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยคือดี
สวยอ่ะ
แล้วมึงเอามาจากไหนอย่ามึงอย่าบอกว่าสอยมาจากพี่สาวนะ ไม่ได้นะ <laughs> เอาชุดนี้เท่าไหร่อะคะลูก
อุ้ยชุดนี้สามร้อยแม่
ฮะสามร้อย
จ้ะ
ค่าเช่าสามร้อยชุดปังขนาดนี้
จ้ะ อุ้ย
ให้เช่าสามร้อยพร้อมเครื่องประดับรองเท้าถ้ามึงจะใส่รองเท้านันยางไปก็ไม่มีใครว่า <laughs> เราก็อยู่กันในร้านของน้องตั๊กนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพิงหมาแหง่นธรรมดาเองน้องเขาก็เลยย้ายร้านมาอยู่ที่นี่เพราะว่าชุดเนี่ยฝนตกแล้วเปียก
รอแม่
<laughs> ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
พันเดียว
พันเดียว
ค่ะ
เอากำไรที่ไหนมานักหนาพันเดียวแต่หนูว่าได้หลายชุดนะแม่นะเออก็หลายตังค์อยู่
อ่า
มาดามคะ
ขา
เมื่อกี้นี้เห็นแวบๆดูด้านบนค่ะ
เอออันนั้นนะคะ
เครื่องหัวเครื่องไทยเครื่องโบราณเครื่องโรมันชฎามีหมดเลยค่ะ
ครบหมดเลยเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นที่เป็นเจ้าที่เขาเอามาไหว้เจ้าที่
มงกุฎมงกุฎ มี
<laughs> เราจะพาไปทัวร์ร้านกันมึงต้องแบบว่าตาดีได้ตาร้ายเสียมไปแหวกกันเอาเอง
อ่า
นะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ทำบุญร้านอาจจะรกนิดนึงแต่พอแหวกได้
ค่ะไม่นิดหรอกมึง
ค่ะ
ซึ่งจากรอบที่แล้วอ่ะร้านเป็นร้านเล็กๆร้านเปาๆเล็กๆนะคะนี่ก็จะเห็นเนี่ยชุดสาบภูษาที่
ร้านเล็กๆร้านเบา
MadamPam ใส่มีชุดเจ้าสาวชุดไทยชุดสั้นก็ม
ๆอันนี้สาวอวบสาวอ้วน
ี อ่าแล้วก็ชุดข้าเจ้าสาวอ่าชุดราตรีของแม่แม่ไม่ใช่ลาบวชแบบกูถ้าไปร้านอื่นเนี่ยก็จะเจอชุดแบบว่าเจ้าสาวที่ค่อนข้างเก่าเห็นไหมกายบางทีเห็นแล้วสงสารเจ้าสาวนะเราแต่ง
แม่
ค่ะ
หน้าสวยๆแล้วแบบชุดเมือกใช่
อ่าแก้จนช้
เอือด โอ้แก้จนช้ำหมดแล้วเกล็ดลงเกล็ดหลุดอ่ะป้ายยังไม่แกะนะคะของใหม่นะคะเพราะไม่ได้ปล่อยเช่าเล
ป้ายยังไม่แกะ ค่ะ
ำ
ย
ใช
อืมมีตั้งแต่แบบโอคูต
่ ไม่คือ
ู
คือชุดมันเยอะอะแม่
นะ ชุดมันเยอะใช่ไหม
ใช่แล้วลูกค้าก็เลือกไม่ถูกบางทีอะแม่จับนี้ไปลูกค้าเอาไหมคะเอาค่ะขี้เกียจเลือก
เออ
อ่า
เพราะมันใหม่ไงคือเราจะบอกว่า
มันใหม่อยู่แล้วอะ
เออมันของใหม่หมดเลยอ่ะแล้วแบบดูสิกระดุมร้อยเม็ดก็มีค่ะโอกูตูเหมือนที่น้องกายว่าเลยนะต้องขอบคุณ
ใช่
ใช่ไหม
แม่ๆของ MadamPam เหมือนกันนะคะที่ช่วยสนับสนุนน้องตั๊กบอกว่าน้องตั๊กเปิดร้านใหม่อ่ะกูน้ำตาไหลเช็ดหัวเข่าเลยเพราะว่ากูเก็บแพงมาก
อ่า <laughs>
<laughs> ไม่น่าจะเหลือเปิดร้านใหม่
อ่า
อ่ะชุดอย่างนี้เนี่ยสงวนราคาที่เท่าไหร่ชุดเจ้าสาว
สองพันบาทค่ะ
สองพัน บาท
โอ้โหถูกมาก
ค่ะ คือถ้าเกิดเป็นราตรีสั้นงานเจ้าสาวหนึ่งพัน
โอ้
ยาวเราปล่อยสองพัน
ราคาชุดสั้นนี่เท่ากับชุดราคาเพื่อนเจ้าสาวแล้วนะค่าแต่งหน้าของร้านหนูเนี่ยมีบริการไหม
มีค่ะ
ให้แพ็กเกจยังไงเช่าชุดด้วยแล้วก็แต่งหน้าด้วยเท่าไหร่
คือแต่งหน้าของช่างเราอ่ะอยู่ที่สองพันห้า
อ่า
ถูกกว่าแม่อีก
อ่า
ในบอกรักกู ช่างหน้าช่างผมรวมแล้วสองพันห้าพอเถอะกูเริ่มล่าล้าวแล้ว
หน้าผมรวมค่ะสองพันห้า มีถ่ายทีด้วยนะของหนูอะตั้งแต่หลัก ห้าพันเก้า ยัน สองหมื่นห้า
อ่า
จบที่ สองหมื่นห้าพัน ได้ชุดวันจริงด้วย
มึงนี่ดูอีกายความพยายามนั่นนั่น
ตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างค่ะดู
อันนี้ใหม่ๆสดๆแต่
ใหม่สดสดร้อนๆคือเขายังไม่ได้มาเอาเลย
งานนี้หนูจัดให้เขาทั้งงานเลยนะ
จัดให้ทั้งงานเลย
ใช่
หนูเก็บเขาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนคุณวิทย์ขามีตังค์ไม่ถึงแสนมึงก็แต่งงานกับกูได้เดี๋ยวกูจะไปเปลี่ยนชุดเจ้าสาวให้ดูนี่แต่กูตกใจอะไรรู้ปะมีชุดผ้าไหมชุดไทยของผู้ชาย
อะไรหรอ
อืม
จริง
ชุดผู้ใหญ่บ้านกับมึงมาทางนี้เสื้ออบตต้องเข้าแล้วหนึ่งชุดเพื่อนเจ้าสาวชุดสูทมึงซื้อมาทำไมนักหนาเนี่ยเต็มไปหมด
อยากซื้ออะ
อยากซื้อนะคะอัน
แม่แม่มีแบบนี้ด้วยเด็กๆเห็นป่ะดูดิดูดิ
มี มีเด็กๆด้วย นั่น มึงซื้อมาใส่ให้ตุ๊กตาหมีเหรอ
เฮ้ยเด็กจริงๆเคยใช้งานแล้ว
มันเด็ก เด็กหรือลูกกอก
เด็กจริงๆ
อ่ะชุดพระเจ้าตาก <laughs> ตายแล้ว
เดี๋ยวแม่หนูจะทำชุดวิทยาศาสตร์ด้วยเอาขยะรีไซเคิลไง
แล้วเนี่ย ฮะ ชุดวิทยาศาสตร์ อ๋อ
มาทำเดี๋ยวเราจะทำเพราะนักเรียนมาหา
มีอย่างนั้นด้วยเหรอชุดวิทยาศาสตร์งานวิทยาศาสตร์ขยะรีไซเคิล
เออ งานวิทยาศาสตร์ไง
เออกูได้อาชีพใหม่แล้วเดี๋ยวกูทำแล้วก็กูมาส่งอีนี่ดีกว่า
เอ
แปะกับสกอตเทป
อดีนะดีนะ
ชุดแสกอะไรอย่างนี้ก็มี
มีอันเนี้ยเป็นเสื้อแม่อย่างเงี้ยชุดห้าร้อย
อืม ใช่ ชุดละห้าร้อยเองทั้งเสื้อทั้งกระโปรง
ใช่
โอ้ตายแล้ว
อย่างเงี้ยทองกวาว
แม่ขานั่งรถมาเนี่ยกูก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ
ก็สองร้อยเหมือนเดิม
ก็สองร้อยแม่ร้านเปลี่ยนใหม่ร้านใหญ่กว่าเดิมก็คิดอยู่แค่สองร้อย
ตอนนี้มีชุดเด็กด้วยนะ
อ่ามีชุดเด็กด้วยนะคะแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ชุดลูกเทพอันนี้น้องเขาของสะสมนะคะมึงเห็นไหมเนี่ยในตู้เนี่ยเพื่อนเจ้าสาวมึงไม่ต้องกลัว option เสริมมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินสีทองสีแหบก็มีสีเขียวก็มีนะเอาไปเลยนะคะเพราะใส่ชุดเลื่อมและบาดกี <laughs> ร้านนี้เนี่ย MadamPam บอกแล้วว่าคุณจะต้องรื้อเองจริงๆอยากได้อะไรมึงอย่าถามเขามึงคุยเลยค่ะมึงดูสภาพ พานขันหมากยังมีจอนหูก็มีพระเกี้ยวก็มีที่ใส่บนหัวที่ใส่ชุดไทยครบหมดนี่ที่กูใส่ใส่นี่ไม่ใช่เจ้าของร้านหาให้นะคะแหวกเองค่ะ
อยากได้อะไรหาเอาสิคะ
อยากได้อะไรหาเอาค่ะอุ้ยอุ้ยยังไม่ได้ใช้เต็มเลยอะเป็นกระสอบอะมึงชุดน่ะดูปากตาเหลือกปากตาแหกชุดอินเดียก็มีเขาเรียกชุดเลงก้าเลงเกอร์อะไรก็ไม่รู้คนปากตาบอดไปแล้วนะคะรับบัตรคนพิการแล้วหนึ่งนะคะชุดละเท่าไหร่อะคะลูก
ให้เช่าอยู่แค่พันเดียวเองนะแม่
มึงคิดพันหนึ่ง
จ้ะ
เอ้ยมึงพันเดียวราคาเบาเบาสบายกระเป๋าเออขโมยซองลูกซองหนึ่งก็เช่าได้แล้วอะ
ใช่
เลิศ เธอมาดูห้องนี้ คุณพระ ทำไมมึงเยอะขนาดนี้เนี่ย
ว่างๆจะเอาไว้ไล่ขายชุดละร้อยสองร้อย
ถ้ากูตัดหน้าซื้อก่อนได้ปะ
ตามสบาย แม่ก็หา
ตามสบายตามใจมึงว่างั้นเถอะ
โอ้
เนี่ยนะชุดละร้อยสองร้อยบ้าเหรอทำไมมันถูกไปเป้ากูกำลังหาชุดราตรีสีบานเย็นเลยเนี่ยอาจจะเสร็จเราก็ได้นะคุณวิทย์มึงชุดนี้สวยอ่ะคือปังมากนี่อันนี้กี่ร้อยคะ
ตอนแรกว่าจะปล่อยแค่ร้อยสองร้อยแต่แม่ชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบ
เอาไปเลยให้
บ้าเหรอเธอเธอไม่เอาทุนคืนเหรอ
โอ้ยไม่ แม่ได้ใช้ประโยชน์
โอ๊ย เพลงค่าน้ำนมเข้ากูอีกแล้ว แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เหมือนกูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
จ๋า
มีฉากสารพัดฉาก
ไหนเธอลองมานั่งตรงนี้ซิว่าเข้าธีมไหม
นี่ค่ะนั่งตรงนี้
อ่าหมอนอิง
บัลลังก์ต่างทองต้องเข้ากูแล้วหนึ่งยืนตรงนี้คือสะดุ้งเลยใช่ไหมเพราะอะไรกูสิงเข้ากำแพงไปเลยค่ะ
ใช่ อ่า
<laughs> ชุดเท่าไหร่นะชุดเนี้ย
สองพัน
สองพันมีบริการถ่ายรูปด้วยโอ้ยคือดีอ่ะจะพากูเข้าครัวแล้ว ไว้
แม่มานี่
ห้องอะไรเนี่ย
มานี่
เธอ
มานี่
ขนลุกมากแพรรี่ต้องถูกใจแล้วหนึ่ง <laughs> เธอทำไมฉันไม่เห็นละตรงนี้ล่ะ ชุดเพื่อนเจ้าสาวมีครบทุกสี กระเป๋าก็มีเสื้อผ้าก็มีแยกโทนไว้ให้เรียบร้อย ครบหมดจบในหนึ่งเดียวคือจากร้านเล็กๆแบบว่าแบบเออดูไม่น่าดูอ่ะ
เข้ามา คือเอาทั้งชุดเครื่องประดับรองเท้ากระเป๋าห้าร้อย
คุณพระ
แต่ถ้าเกิดชุดอย่างเดียวเราคิดสามร้อย
อืมตังมึงจะเหลือปะล่ะเหลือสิ
เหลือสิ
เหลือใส่ซองนะมึงแต่งหน้ายังไงให้สวยกับรองเท้านะวิกเวิร์กมีครบหมดค่ะโอ้ตายแล้วขนลุกไปหมดมีครบหมดเลยอะมึง
เหลือ
ตักขา
จ๋าจ๊ะ
ชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้ห้าร้อยเองค่ะแม่
ฮะห้าร้อย
ห้าร้อยค่ะแม่
ค่าเช่าเนี่ยนะ
ค่าเช่าค่ะ
มีเครื่องประดับให้ด้วยไหมี
ม
กูยอมนั่งรถไกลเหมือนแม่แม่แล้วล่ะ
ในใจคิดว่าเท่าไหร่คะ
สองพันห้า
อุ้ยตายแล้ว
อย่างต่ำมัดจำเนี่ยอีกสามพัน
แม่
สุดท้ายคืออ่ะ
หนูไม่มีมัดจำ
ไม่ต้องเก็บมัดจำด้วย
เออ
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
เออคิดอยากทำ
คิดอยากทำก็ทำอ่ะ
ใส่แล้วเดินไม่สะดวกมั้ง
สะดวกสิคะ
ทำไมอ่ะ
ไหนเต้นให้ดูซิ
โอ้ย
เผื่อเพื่อนเจ้าสาว after party
ทดสอบทดสอบทดสอบแม่นั่นแหละ โอ้โอ้ย
พ่อเข่าก็ไม่ใช่ค่อยจะดีมึงรองเท้าหาย เอารองเท้าคืนมาด้วยค่ะ เอารองเท้ากูคืนมาด้วยค่ะ
มองมาแต่ไกลเลยนะคะไม่ได้มอง MadamPam มองคุณวิทย์ แม่มาไม่กล้าเต้นเลย
ไม่กลัวเวทีพัง
ออกตัวเวทีพังเหรอคะ
<laughs> ไปแล้ว
ไม่พังค่ะแม่
แอกอีกแล้ว
<laughs> เรามาสัมภาษณ์นักเต้นของเรานั่นคือแดนเซอร์สาวของเราทั้งสองคนนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถอนตัวออกจากอิงฟ้าคอนเสิร์ตมาเต้นให้กับงานนี้ของอีตั๊ก <laughs> ที่พี่ร้องเพลงเต้นยากปะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมแล้วหนูล่ะคะ
ไม่ยากมั้งค่ะ
สรุปยากไม่ยากไม่รู้เรื่องขอให้พระลงโทษอย่างหนักมึงรู้ไหมกูชื่ออะไรกูชื่อรัตนา <laughs> เอาไปหาพระก่อนน้องบอกว่าเต้นง่ายมากเลยค่ะเพราะอะไรคะหนูไม่ได้ฟังเพลงเลยค่ะ จบนะเอาละค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยครบปีแล้วยังน้องตั๊ก
อืม ครบยังแม่
ตอนนั้นเรารีวิวร้านเปาเปาเนี่ยคือขนลุกมากนะจากร้านเล็กๆแล้วหนูทำไมถึงคิดจะทำใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
ค่ะ แม่เป็นคนบอกหนูเองว่าลูกเอ้ยชุดชุดลูกของลูกอะดีๆทั้งนั้นทำไมมันมาหมกอยู่เป็นอย่างเงี้ยลูกมันดูไม่มีราคาถูกปะ
เออ ถูก
น้องหนูก็ต้องมองหาทำเลที่ใหม่สิที่มันใหญ่กว่าเดิมเพราะชุดเราเยอะถูกไหมแม่
เออว่ะก็จริงของมัน
ก็แม่เป็นคนบอกหนูเอง
ก็ใช่ไงเฮ้ยเธอร้านเธอมีชุดสวยมากแล้วเธอก็ให้เช่าถูกมากแล้วเธอมีครบวงจรอย่างเงี้ยแล้วเธอจะทำ
อืม อืม ทำเล่นๆทำไม
เล่นทำเล่นเล่นทำไมแล้วคนมาถูกโหรแต่ต้องขอบคุณแม่แม่จริงๆนะคะที่อุตส่าห์กระเสือกกระสน
เออ เออ ใช่ ก็ได้แม่ไงเป็นคนที่พามาอย่างเงี้ยถามว่า
โอ้ยตายแล้วรู้สึกแบบกำลังใจขนลุกจริงๆนะน้องตั๊กทักมาวันนั้นคุยกันน้ำตาไหลอ่ะเออ
อ้าว ร้องไห้เลยอะลูกค้าส่วนใหญ่มาเนี่ยบอกว่ามาจาก
แบบ
MadamPam ค่ะติดตาม MadamPam เอออยากรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่คือลูกค้ามาแต่ไกลๆทั้งนั้นเลยฉะเชิงเทราปทุมนนทบุรีอะไร
อืม เออค่าน้ำมันห้าร้อยอะค่ะ
ลำลูกกา
ไปกลับพันหนึ่งมาเช่าชุดสามร้อยโอ้โหเจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะ
คือเราเข้าใจแค่ว่าจะอยู่แค่โซนพระสมุทรเจดีย์ฝั่งนู้นคืออำเภอเมืองบางนาใช่ไหม
อ่ะ อืม
พื้นๆแล้วค่ะเปิดโลกทัศน์เราว่าเอ้ยเราไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้เราสามารถไปต่อได้อีกพื้นที่ใกล้เคียงสามารถมาหาเราได้ถ้าเราบริการดีและถูกอืม
อ่า เราตกใจทุกครั้งในเวลาถามราคาร้านเช่าเสื้อผ้าและน้องตั๊กเนี่ยเป็นคนที่รับฟังเราแล้วเขาก็ไปทำตามมันดีขึ้นไหมคะ
อืม ดีขึ้นแม่จากหลักหมื่นหนูได้เป็นหลักแสนนะดีไหมล่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่กับพนักงานสาวอายุน้อยร้อยล้าน
เห็นไหม
<laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็แบบว่ามีฝ่ายบริการดูแล
ใช่ไหมอ่ะ
take care ลูกค้าแล้วน้องเองเนี่ยก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีดังนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวราคาจะไม่บานปลายเด็ดขาดพร้อมกับทำครบวงจรถึงขนาดจัดแบบดอกจับดอกไม้จัด
ใช่ ใช่
อีกอะพานรดน้ำสัง
พรีเวดดิ้งอ่ะพอถึงวิธีจัดงานแต่ง
กับคงกับข้าวเรามีให้ด้วยไหม
มี มีให้หมดอาหงอาหารจะเป็นบุฟเฟ่จะเป็นโต๊ะจีน
เรียกง่ายๆว่าเป็นเป่าเป่า organize
เออเป่าเป่าออแกนไหนเขาละหนึ่ง
แล้วแม่ค่ะ ยังไม่จบนะเขาแต่งงานกันเขามีลูก
ยังไม่จบ อ่า
ลูกเข้าโรงเรียนกิจกรรมโรงเรียนก็ต้องมา
อุ้ย
อ่า
อันนี้คือความต่อเนื่องและคือความภูมิใจนะ
มันเป็นการต่อเนื่องถ้าเกิดแม่มีร้านชุดที่ถูกเขาก็สามารถที่จะมีกำลังให้ลูกเขาทำกิจกรรมส่งเสริมได้เพราะฉะนั้นจะไปไหนก็ต้องมาหาเรา
อืม เอาตรงๆอ่ะ ขอบอกนิดนึงนะเออใช่ต้องมาหาน้องจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะชุดเนตรนารีแพงกว่าชุด
อ๋อ
นี่อีก <laughs> มึง
แม่
เรื่องจริง
อ่ะแล้วถ้าเกิด
แม่เดี๋ยวนี้วันอะไรต่อมีอะไรวิทยาศาสตร์เอ่ยภาษาไทยเอ่ยสุนทรภู่สุดสาคร
เออ นึกถึงร้านไหนนึกถึงร้านนี้เมื่อกี้เนี่ยมาเช่ากันตั้งหลายคน
จะถามว่าแล้วถ้าเกิดอยากแต่งงานมาร้านเปาเปาแต่ยังไม่มีผัวหาให้ได้ไหม
อ่ะ เอออันนี้แหละหาให้ด้วยไหม
แม่
แม่ หนูเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยเมื่อตะกี้กูขึ้นไปข้างบนกูเจอแม่มานั่งเฝ้าผัวกอดไม่ให้ไปไหนเลย
แม่
เรื่องหาผัวเนี่ยต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ
ก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่เหมือนแม่นี่ได้ผัวก็หล่อ
อ่า ก็ต้องพักกีพักอะไรบ้างแหละหลวมหมดแล้วเพราะของเขา <laughs> คือหนึ่งในความภาคภูมิใจนะคะในหลายครั้งที่เราเนี่ยไปทำรายการแฟนคลับเราได้ประโยชน์ได้ความรู้สึกดีๆกลับมาเนี่ยแพมถือว่าเป็นกำไรชีวิตของแพมที่แพมไม่เคยคิดว่าเออฉันจะได้รับสิ่งดีๆจากคนอื่นๆแพมโดนกระทำโดนทำร้ายมาตลอดร้องไห้ตลอดพี่เป็นคนร้ายอ่ะหนูคิดว่าพี่เฮี้ยไหมล่ะคะ
แม่ไม่ร้ายหรอกแม่ปากร้ายแต่ใจดีคนอื่นไม่รู้ว่ายังไงแหละแต่หนูว่าต้องขอบคุณแม่มาก
สาธ
ขอบคุณแม่ที่เป็นแรงผลักดันแรงถีบทั้งดุทั้งด่า
ุ มึงใช้คำถูกแล้วเพราะทั้งคำดุทั้งคำด่าน้องฟังจริงๆ
ทั้งดุทั้งด่าค่ะคุณผู้ชมขาบางทีก็อุ้ยแม่กูด่าทำไมด่าแรงจังวะแต่มานั่งนึกมันมีที่ไหนว่าเขาอยากให้ได้ดีเขาก็ต้องด่าปะ
เออ เออ เออ
เออก็จริงนะถ้าเกิดไม่มีแม่แบบว่าเฮ้ยของเราดีอยู่แล้วทำไมไม่ทำทำไมไม่อย่างเงี้ยก็จริงๆก็จะเรื่อยๆเปื่อยๆเดือนละหมื่นไม่ถึงหมื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ได้แต่ในความเป็นจริงมันไปได้อีกอ่ะ
เออ เออ ก็แค่พออยู่ได้แต่ว่าไม่มีเงินเก็บ
ไม่มีเงินเก็บ
สิ่งหนึ่งที่น้องตั๊กเนี่ยได้ทำร้านเป่าๆนี้ขึ้นมาเนี่ยร้านใหญ่ขึ้นเพราะอะไรรู้ปะทำหาตังค์จ่ายค่าไฟ ค่าไฟขึ้นแล้วหนึ่ง
ค่าไฟขึ้น
นะคะอยากมาที่ร้านนี้ติดต่อยังไง
เดี๋ยวให้ MadamPam ช่วยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ขึ้นตัวหนังสือ
ชาหรือ
แล้ว
อ่ะ
อะไร
มึงบอกก่อนเถอะมึงบอกกันเถอะ
แม่หนูจำเพจร้านไม่ได้
อ้าว <laughs> รอบก่อนเรารักพระสมุทรเจดีย์เปิดไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นผัวนั่งร้องเพลงอยู่
ตอนตอนนั้นอะ
<laughs> เออ
มีแค่ร้อยสองร้อยคนตอนนี้สองพันแล้วแม่
อ่า เออสองพันผู้ติดตามนะคะ
สองพันผู้ติดตามจากร้อยเก้าสิบเก้าร้อยสิบ
เอ อ อ่ามันก็มาได้ไกลนะคะดังนั้นเนี่ย Facebook เนี่ยมันใช้ได้ทั้งเป็นประโยชน์แล้วก็โทษเหมือนกับกูที่ได้รับนะคะดีใจแทนน้องตั๊กดีใจแทนครอบครัวน้องตั๊กแล้วเมื่อตะกี้เจอคุณแม่ฉันอยากจะร้องไห้มากเลยแบบเฮ้ยน้องตั๊กคุยกับ
โทษ
MadamPam ว่าเอออยากจะให้คุณแม่ภูมิใจอยากจะอะไรอย่างนี้เราก็บอกแม่ไปว่าน้องก็โทรปรึกษาเราแม่ก็บอกรักรักน้องตั๊กที่สุดรักมากเรารู้สึกว่าเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเราได้อย่างเดียว
แล้วอัดคลิปยาวขนาดนี้สงสารคนตัดต่อบ้างไหม
ไม่
ไม่ กูสงสารคนดูเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้สำหรับการติดต่ออ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์ก่อน
ศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ค่ะ
อีกทีค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ค่ะ
โทรมาเบอร์นี้แล้วใครก็แล้วแต่นะคะ อยากได้ชุดราคาถูกและสวยงามก็ต้องที่เป่าเป่าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะพระสมุทรเจดีย์นะคะ
พระสมุทรเจดีย์ใหญ่ที่สุด
อ่าอย่าไปสาขาอื่นนะคะมึง <laughs> ไม่เจอนะ
มีสาขาเดียวค่ะ
มีสาขาเดียวค่ะเอาอันนี้ให้รอดก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ